สวัสดีครับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี สกูโซนครับวันนี้พ่อยังไม่มีครับก็ได้หอยลอยเมียครับ
ครับ
จะได้มาตำ
เมนู
เมนูครับ
หลังจากตำหอย
ตำหอยสปาไผ่เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ตำ
มื้อนี้สิว่าตำปลาหมึกครับวันนี้ครับ
อืมฝีมือตำ
ปลาหมึกจากน้องอีฟครับนี่ครับนี่คือปลาหมึก
ใหม่ๆ
ปลาหมึกจากน้องอีฟครับน้องอีฟเอามาฝากครับ
ใหม่จากรสสดจากทะเล
อ่า ตำปลาหมึกครับวันนี้ครับ ใส่บักฮุง
อืม
ขาดบ่ได้ครับ
อย่าลืม
อย่าลืมของแถบ
อย่าลืมใส่โครก
<laughs>
สั่นมา ถ้าเมื่อสิดินเหนียวสอนมันสิมาเลย
เออ
พลังก็สั่งกุมารทองเอาสอนมาอยู่
อืม นี่ครับ
นี่วิทย์นี่วิทย์
ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs>
ใส่หลายแซ่บหลายครับนี่ครับ
โอ้ยพอแล้วจะได้เอ่ย
ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องครับ อันบ่ใส่บ่แซ่บ
โอ้ย ลูกน้องกำลังก็ปอกผ้าอยู่
อ่า
นวดเพิ่งกินข้าวอ่างหนาวอยู่
ทีมงานเบื้องหลัง
ที่นั่นเมื่อไรกินข้าวอ่างหนาวเฉยอยู่
เธอก่อนเธอก่อนมันสมบ่สมแห้งเธอก่อน
แมน ใช้เงียบเดียวก็พอแล้ว
พอแล้วเนาะ อืมเรียกนี่มือเรียกมือ
โอ้เอานี่ คน
ในการในการ เอา ปลาหมึกครับ น้องสิบ่เห็นว่าปลาหมึก
โอเค
ปลาหมึกครับวันนี้ครับใส่บักหุ่งหน่อยนึง
มาแม่ นิก อุ้มเข้ามาแม่ อ้าวหน้าผ้าอยู่ใส่เลย กินมาเลย <laughs> ลูกน้องเจ้าไอ้เบียก ไอ้ว่ามีลูกน้องเจ้า หน้าผ้าหน้าผ้าเบิดเลย โอ้คือแน่นอนเลย โอ้ ไปจะกินน้ำ
นะ
โอ้ย
จับพวกไปนะจับพวกไปนะ
โอ้ยมาเสือดิ หลมเมื่อยก็ลูกน้อง
เอาเพิ่งหน้าตาสีสันครับ
ไอ้พาก็
ตำบักฮวงใส่ปลาหมึกเหมือนกันนะที่เป็นแนวอะไร
ไอ้พาพามันก็ซัดน้ำเบิดเอาตอนแม่เฮาวันนี้
อ่า อยากหน้าข้าววะ ว่าว่าจะไว้ล่างหน้าไว้ล่างหน้าดิ
โอ้ยมาสื่อให้ดิ เอาต่อเข้าไป เอาละชิม
ซิม
เป็นไง
ยังไงมันยัง
อ่า
ออกมาแล้วครับ
มา พี่น้องบ้านเฮา นี่แหละครับพี่น้องอีสานบ้านเฮาต้องประยุกต์อาหารแนวกิน
เอา
เอา เอาควัดลง
ฟ้าฟ้าฟ้า เฮ้ย
นี่พี่น้องเอ้ย ไข่กุมารทองไปพามาสั่น น้ำกินเมิดมาสั่นจงไอ้ต้อนมาให้ โอ้
เอา
ซื้ออีดี
เอา
มาบัดนี้
ฮะ นี่คือต้มตีนไก่ครับ ต้มตีนไก่
มาเข้ามา
หาเขามาเป็นเขาได้ป่ะเนี่ย มีของกันครับพี่น้องครับต้มตีนไก่
มาลูกมา
ครับ
มา
ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งใส่ปลาหมึก เอาไหม
เฮ้ยเข้ามาไหม
มาแม่ นั่งเบิ้งหันละยืนเบิ้งก็ได้
อือหือรสชาติสุดยอด อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหยิบติดตามนะ
ไปไหน
โอเค
รสชาติมันฮะ
ผสมบ่ครับนี่
ฮะ
ผสม
ผสมป่ะ อ้าวตีนไก่ที่สมยังไง
อืม
อยากสมโมกินบักนาว
มันเด้บ่เขือ
<laughs> อยากสมก็กินบักสม
บ่มีเว้ย
นี่
แซ่บบ่
อ่ะซิมึงตอนนี้
ใครซุปซุปมันนี่
เฮ้ย หืม ยังสุก
อืมอืม
เหมือนมึงดิ
สุกกันเนาะ
ซุปแล้วมันบ้านยัง
เดี๋ยวมึงนี่นี่
สุกเบิดมือได้บ่นี่
โอเค อืม
มากินเนื้อซ้ำนะ ยำหมูหุ่งเอานี่ใส่พร้อม
ทางคน
ใส่ในพร้อม
อย่าไก่พ่อใหญ่ส่งหยด
นี่นี่นี่
ทางตอกเลย
นี่นี่
ทางไหนไปเลยมัน ทางยังนี่
เอาไปตั้งนั่งน่ะ นั่งนั่งนี้เหรอ
มามามา
สุด
ทางนี้นั่งนั่งนั่ง
ครูครับเอาบัวไหมแน่
อ่ะ
ผมครับ นั่งเดี๋ยว
โอ้
อยากไก่ แซ่บอยู่
สมโพธิจานจานสมโพธิเนี่ย
ใส่ตีนใส่ตีน
อืม
ใส่บนใส่ทั้งหมด
ไม่ได้ อืม แค่นี้
สุดยอดครับสุดยอด
อืม อ่ะ
สุดยอดปลาไม้ซอย
นี่เดี๋ยวผมตักให้
โอ้สดน้ำทอดครับ
อย่าเป่า น้ำมันเป่าเฉยเลย
ห่อนนี่ห่อน ครับแซ่บครับปลาหมึก อืมไม่ห่อยกินเบิดแล้วครับบานครับ สดเอาสดเอา
อืม
อืม
ของฟรีกินหลาย
ขอบคุณน้องอีฟครับเอามาให้ครับ
อืม
อีฟฝากมาต้นต้นต้น ฮะ
ยำมายำมาในวิทย์ยำมา
ให้เราหนักให้เราขอนี่
ยำขามาตัวนั้น
อืม ทุกอย่างเลยจบจบ
เออให้กูตัว
เอา
ดิ้งไก่ไปเลย
ปลามาแล้ว เป็นปลาดิ
พี่ยกชิ้นเอง
เอาเออเอาปลามาชิมดู
เป็นหุ่งนะ
เอาปลามาสัมผัสดู ฉีดเอียงของเพิ่น แอตตาซินิก้าอยู่บ่
ฮะ
เพิ่นฉีดซิโนแวคของเพิ่นว่าเอาเพิ่นมา
บอกให้เพิ่นเพิ่นว่าผมมื้อเช้าเพิ่นว่าเพิ่นสิแอสตราเซเนกานะต้นเพิ่นว่า
เอ
โอ้
อ เอามากันดู
แซ่บครับวันนี้ครับแซ่บๆเลยแบบเออบรรยากาศโอเคเลย
หมด หมดเฮา หมดเฮาฉีด
ไปข้าว ฉีดวัคซีนแล้วกินไม่ได้ใช่ไหม
หมดเฮาฉีด หมดเฮาฉีดแต่ซิโนแวคเราฉีดแอสตราเซเนกาเป็นไงเอาเรามาสัมผัสดู
ฮะ บ่ เอามือครับของแท้เลย
สีที่หลังดังกว่าแล้วว่ะ
อืม
อืม
เอาเบิ่ง
ทำยังไง
อืมงาม
อืม อ่ะ ไม่เลย ดีเลย
ขึ้นรถสะก็
ฮะ
หยาบหยาบปลาหมึกหยาบ
อืม
เมืองหยาบมีแนวหนึ่งเลย
อืม
เมืองหยาบมีแนวหนึ่ง
เฮ้ยเนี่ย
ขนมปัง
อืม
กับปลากระป๋อง
หยาบได้
อ่า
กับปลากระป๋อง
เคยกินขนมปังหยาบแล้วบ่
กับปลากระป๋องเลย
น้ำแล้วบ่ได้ยำหอดบ่ได้ยำสำน้ำก็ได้
เป็นยังสดน้ำเล่นหอนเนี่ย
หูแม่ว่าอยากสวนน้ำอยู่จะอีกจักครั้ง
ง่า มันเสียบดีมันน้ำไปเลยครับ
เออ
อืมไปกินตีนเลย อืม
มันบ่ได้
<laughs> ตีหน่อยเบิ่งก็ซื้อพี่น้อง
เห็นบ้านใดครับตีนครับ
บ่ได้กิน
โอ้เรียบร้อยแล้วดาลิน
มันเปื่อยบ่
เพราะเดี๋ยว
ดาลินแล้ว
บ่แสบและดาลิน
<laughs> ห่อนเนาะ
จางเลยแล้วตอนนี้แล้ว
ดาเลียนมัน
จางเลยดิ
ฮะ
จางเลย
ที่เขาก็บ่แซ่บแล้วบาดนี้
เอาเลย
ที่มาคือเบาบางทำไม
เอาไหมตอนนี้เนี่ย
บ่เต็มปากโพด
ฮะ เป็นไง
ที่มาคือเบาบางไปใส่เบิดบ่นี่
เบ้ ใส่บ่ไปกินมาตอนไหนเนี่ยเอาได้ตอนไหนเนี่ย
เอามา
เอาไหม
โอ้ยยัดไอ้อยู่
อืม
มันจบ
ครับผม
ที่มาตัวไปใส่เบิด
นั่งในแล้ว
อ้าว มันถึงเวลาบ่
อ่ายังบ่แห้ง
ผักกันหิน
อัศวินรัตติกาล
สดน้ำครับตอนกินมันได้ ว้าย
จนหนากินเบิดตะก่อนเดียวจังบอก
อิหยัง ห่วยอิหยัง มันแต่แนมเบิ่งอยู่นี่ มันเต็มคักไหม
อืม
มันเต็มคัก จักของหวานจักบักพร้าวกินข้าวได้ตีห้ามื้อเช้านี้
โอ้ยโหด
อีหลีนั่นแหล้ว
พูดมาเถอะ
ตื่นตีสี่ครึ่ง ฝนตกครึ้มๆครึ้มบ่แม่นบ่ได้อันนี้
โอ้ยดังเนี่ยเลยเว้ย
ได้ยินข่าวว่า
อะไรกัน
ต้น ได้ยินข่าวว่ามันได้ยินข่าวเลยนี่ ข้างหลังสะสุดยังกับมือหน่อย
สุดแย้ม
ฮะ
เยี่ยมเลยเนาะ
สุดยำ ยำนี่ก็มีตัวผู้ตัวแม่ดิ
น้องเจ้ย
ฮะ
น้องเจ้ย
น้องเต้ยบ่
สาวเจยสาวเจย
กระยำก็น้องเต้ย
ตาหน้ามาคนนะ
เออ
เพิ่นมีสุดครูเพิ่นได้
ฮะ อ่า
สาวเจยเด้
เป้าแม่นเสือ
เราเจ้ยบ่
เป้าแม่นเสือสุดคูเพิ่นว่า
เนาะ
เป้าแม่นเสือสุดคูบ่มีดอก
อืม
เว้าไปสะเงาะสะแงะ
ไอ้ยำก็น้องเจ้ยบ่
อืม
อ่าเดี๋ยวเอิ้นเจ้ยเจ้ยกันนะ
น้องเจ้น้องเจ้ทางไหนก็เดี๋ยวนี้
อ
ไอ้แย้มไอ้แย้ม
ื มครับครูมีอยู่ครับครูครับครูมีอยู่นี่ฮะครับครูก็มีบ่
นี่เนาะนี่
นะฮะเอาสงราชครับครูให้บางทีนะครับครูเด้อ
เจยอยากได้ดอกบัว
ฮะ น้องเจ้ยเรียกบัวบ่ดูไอ้ยำลงลงหนองไว้ยังไง
หลา
ฮะ
ไอ้ยาก็ถีบลงหนองเอาแหล้วเนาะ บ่เห็นบ่ในหนัง
อยู่
อืม
ไอ้ไอ้แย้มบ่ถีบไอ้แย้มลงลงให้เองได้อยู่นี่
บ่เห็นบ่ บ่เห็นในหนังบ่ก็สิเป็นคือในหนัง
เอาใส่นี่นะกระโดน กระโดดกระโดด คุณหับกระโดด
เดี๋ยวแล้วครับผมยำเบิดล่ะ
กระโดดอยู่
เบิดเบิดเบิด
เชื่อป่ะว่าเขากินตีนไก่เนี่ยปักลิ้นเดี๋ยวเขาโรงพยาบาลเนี่ย
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
ปักลิ้นกันนี่มาในห้องโรงพยาบาลนี่มา
เจ้าน่ะ
เออ
ตะกี้น่ะ
ใจเรียนหน่อยคนแล้ว
เจ้าน่ะ
เออ
โอ้ย ทำพ่อเนาะ
หืม ผมพ่ออย่าง
ทำพ่อมากินตีนนั่นคือวะทำพ่อมากินตีนนั่นคือ
หืม อืม แต่ว่าขันอยู่หน้าคัน
ก็ก็เอากำมาตีนนี่ใช่
แต่ว่าขันอยู่หน้าห้านมันได้เขากินอยู่หน้าห้านเนี่ย
มา
อืม
แล้ว คือจะงานไหมมาวันนี้ข่าวมาแลนนี้
หอยกันแล้วมันหลายเสียนนะเนี่ย
งานไหมมาแลนนี้อยู่ผมว่า งานไหมใช่คอนแก่นป่ะ
งานมันคอนกันครับ
อืม
หอยแลน สูตรขามกำแพงน้ำกับว่า
งานหันขนาด
ว้า
พวกแลนร้อยเมตรยังบ่สู้ เรื่องความรอบจัดนี่
จนในป้ารถหิมมอไซค์จนบ่ได้เอาเว้ย
สองหอบ่
จาก แล่นจากศาลากลางเอาหอดลาดมงคลมับเว้ย
<laughs>
ว้าวมันเป็นของไก่ด้วยหั่นน่ะ อุ้ย
<laughs> จะจังได
ด่านตายเนาะ
เขายำไปยำ
หืม
เขาเรียนเขาเรียนใครตีเขาเรียนเขาเขาเรียนเขาขี่รถทันที
เมื่อเราอย่างตาย
ไผไปเอารถให้บัดนี้
ห้ามจับยัง
ฮะ
ไผไปเอารถให้บัดนี้
ยังมันเศร้าแพ้ไหนมาเอา
<laughs>
นึกว่าจ้างเขามาเอาให้
หืม นัว
นึกว่าจ้างซองหอมาเอา
ฝากไว้ได้เลย
น้ำมันจับถ่วมเอิกปุ่นกระโดด
อืม
อย่างตายเลย สูงกว่าไหนก็ได้
แซ่บครับ นี่แหละกินแบบอีสานบ้านทำลูกทุ่งลูกทุ่ง อืม
ไอ้อิน
ปานนี้ทำหุ่งได้การได้หรอเนาะ เออ
ได้อยู่วะ
เจ้าบ่ดีบ่แหนเลยเว้ยเพิ่น
ฮะ ใส่
มันน่าหวายตัว
ให้หอยบ่
ใจแถวป้อมมาจาก
อมแต่นมอย่างเดียว
ฮะ
อมตลอดอย่างเดียว
โอ้ใส่เขียวปลอมแล้วบ่จักนี่ ฮะ หึ
มันมี
ใส่เขียวปลอมแล้วบ่จัก
อมตลอดอย่างเดียว
อืม แซ่บ
ฝากพี่ตอนน้องที่จะปล่อยซิงเกิลยังออกมา
อืม อืม ฝากพี่ตอนน้องครับควายเกินอัลบั้มในหอยลอยเมียครับพี่น้องครับ
<laughs>
เอ็มบีกำลังกระตัดตอยตอนนี้ครับ ไปเยี่ยมกันน้องเตยครับพี่น้องครับ อ่า น้องมักซาเขียวไอายมักน้ำเหี่ยวครับพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องได้เห็นอัลบั้มนี้แน่นอนครับพี่น้องครับ พระเอกไส้นี่ในแกในหอยลอยเมียครับพี่น้องครับ พวงกับสากเป็นพระเอกมามีครับ ต้องมีสากเขาคู่พระคู่นางครับอืม
อืม
จังหวะดูดนมเหี่ยวเนี่ยบนนมจริงนี่พี่น้องครับนมกองครับพี่น้องครับ
<laughs> ไปผ่านตกไส้หรือเป็นหยัง
ฮะ
ไปผ่านตกไส้หรือเป็นหยังไปดูนุ่มงัวแล้ว เฮ้ยไปดูนมอิโรจนาป่ะ
อ่าฝากพี่น้องไว้ครับพี่น้องครับอัลบั้มซิงเกิลของนายฮ้อยร้อยเมียครับพี่น้องครับออกแน่นอนครับ จังไดจังไดก็ฝากติดตามนายฮ้อยร้อยเมียนำเด้อครับพ่อใหญ่มามีนะครับอยู่นำกันครับ เออ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังมือครับจะได้โคจรหากันอยู่ครับ
อ๋อ คือความบ้าท่าอยู่แล้ว
อืม เศร้าเนี่ยว่างอยู่บ่มือได้บ้างมือได้บ้างครับว่า
บ่ถามว่าบ่
มือได้บ้างมือได้บ้างครับว่า สงสัยเด็ดยังตกขึ้นใช่ไหมครับ
ไปเว้าให้เขาแหละ
บ่แม่นต้องใช้ผงชูรสบ่เบิด
ฮะ ของยรถหลายพอบ่
ไปเว้าให้เขาแหละ
ผงชูรสหลาย
ของยรถบอลเบิร์ดบ่ยังไงว่ายังมามีใส่ของยรถไห้ครับ ฮะ จังนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องครับพี่น้องครับ กินข้าวแซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับพอใจว่ามีความทีมงานครับอาจจะเป็นนายฮ้อยร้อยเมียผู้ต้น ครับนักเลงใส่หมวกครับผู้หนึงครับ
อืม
อ่าหมอนิก
เขา
หมอนิกเดี๋ยวมาอุ้มครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ